ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเจ็ดรูปแบบนะครับของการปูพื้นทางเดินด้วยอิฐมอญนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอิฐมอญเนี่ยเป็นอิฐที่มีราคาที่ไม่แพงนะ เพราะว่าผมซื้อมาเนี่ย ก้อนหนึ่งก็ตกอยู่ที่หนึ่งบาทกับ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำชนิดของอิฐมอญที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ อย่างแรกเลยเป็นอิฐมอญแบบธรรมดานะครับ เป็นแบบเดี่ยวนะ ก้อนแบบนี้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นอิฐมอญแฝดนะ ที่ผมผมเรียกว่าอิฐมอญแฝด ซึ่งเป็นแบบที่ผมเอามาทำเป็น รูปแบบทั้งเจ็ดรูปแบบให้ดูนี้นะ เพราะว่าเหตุผลที่ผมใช้เป็นอิฐมอญของอิฐมอญแฝดเนี่ย เพราะว่าขนาดความหนาเนี่ย มันขนาดความหนาเนี่ยมันหนากว่า เอ้ย มันหนาเท่ากับอิฐมอญเดี่ยวสองก้อนคู่กันเลยนะ เนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับก็ใกล้เคียงเลยนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยเขายาวกว่าด้วย ดังนั้นมันก็จะได้พื้นที่ที่มากกว่า แล้วก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าประหยัดกว่า เพราะว่าอิฐมอญเดี่ยวเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ ก้อนละบาท อันนี้ก้อนละหนึ่งบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นก้อนนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาท ซึ่งเพิ่มมาแค่ห้าสิบสตางค์นะครับ แต่ว่าเราได้ความหนาที่ เท่ากับสองก้อนของอิฐมอญเดี่ยวเลยนะครับ ดังนั้น อ่า มันก็เลยถูกกว่านะ ผมก็เลยเลือกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันได้ความหนาที่เยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มันก็น่าจะแข็งแรงกว่า แล้วเรามาดูนะครับ รูปแบบที่ผมจะแนะนำ นะครับสำหรับคนที่อยากจะปูพื้นทางเดินนะครับ ด้วยอิฐมอญ บางทีเราอาจยังจะนึกภาพของรูปแบบของตัว รูปแบบที่เราจะวางไม่ได้นะ เรามาดู ในวิดีโอนี้นะครับ จะสามารถเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางได้ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกขนาดของตัวอิฐ อิฐมอญแฝดตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าขนาดเนี่ยของเขาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ อย่างนี้ก็อยู่สักประมาณสิบห้าเซนนะ ความกว้างนะครับ ไอ้ความยาว สิบห้าเซนนะครับ ความยาวเนี่ยสิบห้าเซนนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ห้าเซนครึ่งนะครับ กว้างยาวเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะ กว้างห้าเซนครึ่ง ยาวอยู่สิบห้าเซนนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ผมใช้ในการวาง รูปแบบทั้งเจ็ดรูปแบบนี้นะครับส่วนความหนาเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องวัดก็ได้เพราะว่าเราใช้หน้านี้ในการวางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่รูปแบบแรกเลย ก็แต่ละรูปแบบเนี่ยผมก็จะบอกถึง ความยากง่ายแล้วก็ปัญหาที่อาจจะพบนะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแรกก่อน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดเลย นะครับ ก็วางเรียงกันธรรมดาเลยนะครับ เอาอิฐมอญเนี่ยมาวางเรียงกันตามนี้เลยนะครับ เรียงกันไปเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะ ซึ่งเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ซึ่งข้อดีก็ ก็คือมันง่ายนะครับ ข้อดีเลยคือง่ายนะครับ ส่วนมาดูรูปแบบที่สอง นะครับ มีเสียงนกนิดนึงนะครับ ก็รูปแบบที่สองก็คือตรงนี้นะครับ รูปแบบที่สองเนี่ยก็จะคล้ายรูปแบบแรกแต่แค่วางไขว้กันนิดนึงนะครับ เหมือนตอนเราก่อก่อบล็อกก่อกำแพงนะครับ ก็จะวางไขว้กันไปนะครับ วางเรียงกันไปแล้วก็จะมี ไขว้กันตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็วางเรียงไป แต่ว่าปัญหาของแบบนี้เนี่ยคือว่าตอนที่เรามาต่อชนตรงนี้มันจะเห็นว่ามีช่องว่างตรงนี้อยู่นะครับ ดังนั้นไอ้ตรงนี้เราต้องมีการทุบแบ่งครึ่งก้อนแล้วก็มาใส่นะครับ หรือถ้าง่ายเลยคือเราอาจจะมีใช้ทรายหรือใช้หินเล็กๆเนี่ยมาใส่ในรูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้สวยคือเราต้องแบ่งครึ่งก้อนเนาะ เอาก้อนหนึ่งมาแล้วก็ตีแบ่งครึ่งแล้วก็มายัด ใส่ตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่สองนะครับ ส่วนรูปแบบที่สามเนี่ยจะเป็นการวางแบบว่า อ่าแบบนี้นะครับ ก็คือเริ่มวางก้อนนี้ก่อน เอาต้นนี้มาชน เอาก้อนนี้ไปชน ก้อนนี้ไล่ชนอย่างนี้นะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นแนวนี้ นี้ลงมาเรื่อยๆ เป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะ แนวตั้งก็จะเป็นขั้นบันไดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสลับไปด้านบนก็จะเป็นแนวตั้งเหมือนกัน แนวนี้ขึ้นมา แนวนี้ก็เป็นแนวนอนไล่ลงมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ไม่ยากเนาะ เราสามารถที่จะวางต่อชนกันไปเรื่อยๆนะ จะได้ออกมาเป็นรูปแบบที่สามแบบนี้นะครับ ส่วนรูปแบบที่สี่เป็นแบบนี้ละกันนะครับ ก็จะคล้ายๆรูปแบบที่สามนะครับ แต่ว่าเราจะใช้สองก้อนแทนก็คือเหมือนเดิมนะครับ วางเป็นแนวตั้งก่อนนะครับ แล้วก็แนวนอนวางประกบเข้าไปนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ทีละสองก้อนนะครับ สองก้อน วางสลับไปนะ แนวตั้ง แนวนอน แนวตั้ง แนวนอน แนวตั้ง แนวนอน สลับกันไปอย่างนี้นะ มันจะเห็นว่าเป็นรูปแบบคือตั้ง ตั้ง ตั้งมานะครับ แล้วถ้าเป็นนอนก็คือนอน นอน นอนมาแบบนี้นะ นี่เป็นรูปแบบที่สี่นะครับ ส่วนรูปแบบที่ห้า รูปแบบที่ห้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า จะมีความยากอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือบริเวณช่องนี้มันจะเป็นลักษณะรูป รูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมันจะยากในการที่จะ หาอะไรมาใส่เนาะ เพราะว่าเวลาจะตัดเนี่ยเราอาจจะต้องตัดโดยใช้เครื่องเจียนะครับ มาตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ไม่ใส่นะ แต่ถ้าเอาง่ายก็คืออย่างผมบอกไปคือใช้หินใช้ทรายใส่เข้าไปเลยก็ได้บริเวณนี้นะ ก็โอเคนะอันนี้เป็นรูปแบบที่ ห้านะครับ ก็คือเราก็วาง ให้เป็นแนวทะแยงมาแล้วก็ให้มัน พื้นที่ตรงนี้มันเหลือพอก้อนตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปสลับ ไขว้กันไปเรื่อยนะ แต่รูปแบบนี้ก็จะดูดูดีนิดนึงนะครับ ดูสวยสวยนิดนึงนะครับ โอเคนะ ต่อมามาดูรูปแบบที่ หกนะครับ รูปแบบที่หกเนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ <coughs> แต่รูปแบบที่หกเนี่ยมันจะมีลักษณะคือมีช่องว่างตรงกลางเหลืออยู่นะครับ ก็คือรูปแบบที่หกเนี่ยจะเห็นว่าก็คือวางเป็นแบบ เป็นอ่าไขว้กันนะแบบเป็น ทะแยงกันลงมาเห็นไหมครับ ก็คือวางแบบนี้เลย วางแล้วก็เอาอีกก้อนหนึ่งไว้ตรงกลางทาบกันไปนะครับ ตรงกลางตรงกลางสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างอยู่ทีเนี้ยบริเวณช่องว่างเนี่ยมันก็มี วิธีการจัดการได้หลายแบบอย่างที่บอกไปตอนแรกคือใช้อิฐ เล็กๆนะครับ ใส่ลงไปเลยนะหรือหาหินสวยๆเนี่ยมาใส่ลงไปก็ได้นะครับ หินเล็กๆสวยๆมาใส่เข้าไปในช่องนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่หก เนาะมาดูรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่เจ็ดที่ผมอยากแนะนำนะครับ เป็นรูปแบบนี้ ก็ วางไขว้กันแบบนี้นะครับ ใช้ความหนา ของตัวไอ้ความกว้างเนี่ยของตัวอิฐมอญของเราเนี่ยวางแล้วก็ นะครับวางสลับกันไปอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราอาจจะวางแบบ เสมอกันก็ได้นะ แต่ผมเล่นระดับนิดนึงก็คือให้มันต่ำลงมาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไล่ระดับลงมาแล้วว่า แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แต่ทีนี้ก็เหมือนปัญหาเหมือนเดิมตรงกลางเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ ก็มีหลายรูปแบบก็คือรูปแบบแรกที่ผมเอามาให้ดูก็คือใส่หิน
ใส่หญ้า
เม็ดเล็กๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวพ่อ แล้วก็ใส่หรือว่าใส่หินสวยๆงามๆใส่ลงไปก็ได้ แล้วก็อีกแบบนึงนะผมไปเอาหญ้าหลังบ้านมา ก็คือเราปลูกหญ้าลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้หญ้าขึ้นนะ มันก็จะเป็น เหมือนหญ้าขึ้นมาตรงนี้นะบนบริเวณช่องว่างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรูปแบบการวางอิฐมอญ นะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงก้อนหนึ่ง หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ แล้วก้อนหนึ่งเนี่ยก็ อ๋อ สามารถที่จะเอามาวางได้หลายรูปแบบหลายลักษณะมากเลย แต่เนี่ยเป็นรูปแบบที่ผมคิด แล้วก็คิดว่าสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าแบบไหนที่เราคิดว่าจะเอาไปวางปรับปรุงพื้นที่บ้านของเราที่มันรกๆหรือว่าเฉอะแฉะอยู่เนี่ย เอาตัวอิฐมอญตัวนี้เนี่ยนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ หรือว่าเราอยากประหยัดนิดนึงเอาอิฐอิฐมอญแฝดอิฐมอญเดี่ยวอะครับ ก็จะประหยัดกว่าก็คืออ่าหนึ่งบาทนะที่ผมใช้หนึ่งบาท แต่ความหนามันอาจจะบางกว่านี้ไปเท่าตัวนะครับผม
พ่อแม่ปลามันคลอดลูก
อาจารย์จ้ะโอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่อยากใช้ในส่วนของอิฐมอญในการที่จะวางพื้นนะครับผมก็โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียและเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ ครับ